ดูนี่สิ สนุกอาจจะเล่นได้
อ๋อมีเครื่องดนตรีด้วย
นั่นไงหันไปมองนั่นไงนั่นข้างหลัง
เทปที่เป็นสกอตเนี่ยพวกสกอตเนี่ย นะฮะพวกสกอตทั้งหลายอ่ะอย่างสีดำอย่างนี้นะครับ อย่างสีดำเนี่ย ถ้าเป็นหลักของสกอตนะฮะจะมีคุณภาพแล้วก็ทนทนมากเลย
Maxell ใช่ไหมครับ
อ่า Maxell Maxell ด้วยไม่เรียกก็ได้ฮะ
จะมี Maxell แล้วก็มีโซนี่
Maxell ก็ก็โอเค
ถ้าสกอตกับไอ้สีแดงๆเนี่ยโซนี่เนี่ยดี
ดี มันจะมันจะ
เทปพวกนี้แพงที่สุดเทปพวกนี้เทปแพง
อ่าพวกนี้พวกนี้เทปสกอต
เพลงประวัติศาสตร์ฝีมือครูพริ้งดนตรีรสและครูอุษาสุขันธมาลัย ตับเรื่องพระลอตอนตำเก่าสิบสองนาที เพลงสุดสงวนสิบเจ็ดนาทีเดี่ยวขลุ่ยดำเนินทรายนายโดยนายสุวิทย์แก้วกมล พญาโศกครูเทียบ หกนาทีกราวในครูเทียบสามนาที เชิดนอกครูเทียบไม่บอกเวลา ดิจิตอลให้หมด
นี่เป็นบางส่วนที่ยังไม่ได้ทำนะครับ
อืม
ลองเปิดดูสิฮะลองเปิดดูสิ
อุ้ยตายแล้วเห็นไหม
โอ้มีอันนี้มีราขึ้น
อันนี้ต้องทำความสะอาดก่อน
อันนี้ไม่ต้องห่วงแล้วผมทำได้
อืม
โอ้นี่ยังมีอีกเต็มไปหมดแล้ว
แก้ได้แก้ได้หมด
ถ่ายรูปศิขินไปด้วยนี่
ครับถ่ายไปแล้วครับ
นี่นี่ผมไม่ได้จะเรียกว่ามือขวาหรือมือซ้าย เป็นชีวิตจิตใจอันหนึ่งของผมเลยทีเดียวฮะฮะ เพราะคุณก็ไปดูเครื่องในห้องเขาสิ
ครับยี่ถ่าย
เขามีเครื่องทุกอย่างอยู่ในห้องนี้หมดเลย
ห้องทำงานพี่ศิขินนะครับ
นะ
อ่า
รกอย่างเงี้ย
เรา <laughs> ทั้งหมดอยู่ตรงนี้หมดเลยคือของคุณหมอคุณหมอคุณหมอให้ทำอยู่ที่นี่หมด
มันคือ ห้องนี้ทำหน้าที่อะไรครับ
ทำหน้าที่ แปลงระบบต่างๆทุกอย่างที่เป็นวิดีโอเป็นการตัดต่อก็ดีการเชื่อมต่อการทำงานทำเกี่ยวกับวิดีโอทั้งหมดแล้วก็เสียงทั้งหมดจากลีน นะฮะ
อ๋อก็มีทั้งเสียงและภาพด้วยใช่ไหมครับ
อาศิลภาพแล้วแม้แม้แต่เทปเนี่ยมันก็มีเป็นระบบเนี่ยฮะมันจะมี
ครับ
two track four track นะฮะแล้วก็จะมี half track full track อะไรเนี่ย
ครับ
ซึ่งเราต้องต้องเข้าใจเทปด้วยว่าเทปมาระบบอะไร
อ่า
เราถึงจะใช้เครื่องอย่างนั้นก็ two track
ครับ
อันนี้ก็ four track
อย่างนี้เป็น four track นะครับเป็นเป็น reel ใช่ไหมครับ
อันนี้ four track ใช่ไหม ถ้าเป็น reel four track ไม่ four track จริงๆมันมี four track แล้วก็ two channel หมายความว่ากลับกลับหัวได้กลับซ้ายขวาได้ก็เป็น two เป็น
ครับ
four track เหมือนกัน
ครับ
นั่นก็เป็นก็อีกแบบหนึ่ง
แล้วก็มีเป็นวิดีโอด้วย
แล้ว แล้วก็เป็นวิดีโอแล้วก็แล้วก็ แปลงวิดีโอลงเป็นดิจิตอล
คาสเซ็ตด้วยก็มี
ทำก็เสร็จด้วย วิดีโอเป็นเท่านี้หมายความว่าทุกอย่างนั้นมันมีปัญหาทั้งนั้น เมื่อเวลาเกิดปัญหา ซ่อมเอง เราซ่อมเองครับ
อ่าฮะ ครับ
แล้วถ้าซ่อมไม่ได้บางทีเรา คนอื่นก็ลากทาบขาบ้างอย่างคุณสมานน้อยนิด
ครับ
ก็รู้ว่าผมทำงานอยู่ที่ศูนย์จริงๆ
ครับ
ก็มี อะไรคุณเผือกกันคุณเผือกเนี่ย
ครับพี่เผือก
คุณเผือกนะก็ หิ้วเทปมาให้ผมเลยให้ผมทำเพราะว่าคุณสมานมานิดแนะนำมา
มาให้ช่วยซ่อมเหรอครับ <chuckles> ครับ ครับ
อ่ะผมก็ทำให้ไป
ครับ
อ่าเรียบร้อย
ตอนนั้นพี่ศิขินทำงานอยู่ที่ศูนย์สังคีตศิลป์สักกี่ปีอะครับ
ศูนย์ที่ศิลป์นะผมเป็นคนตั้งระบบเสียงที่ศูนย์ที่ศิลป์ตั้งแต่ต้นเลย
ครับ ตั้งปีไหนจำได้ไหมครับ
สองสองไง
เริ่มปีสองสอง
เริ่มเริ่มต้นเลยดีกว่าว่าเริ่มตั้งเลย
ที่มีห้องแสดงห้องบันทึกเสียงอะไรอยู่ข้างบนน่ะนะครับอ่า
ใช่ครับ
ครับ โหงานเป็นพันๆรายการเลยใช่ไหมตอนนั้น
งานเยอะมากผมเนี่ยเวลาทำงานเนี่ยผมมักจะอินอยู่กับงานอยู่ตลอดเพราะ ประการแรกเลยเวลาผมทำงานพับเนี่ยจะเป็นอาจารย์สลีผมไม่ทำก็ดีนะจะเป็นรายการอะไรก็ดีผมจะ ฟังข้อมูลอยู่ตลอดเวลา แล้วผมจะอินอยู่กับการแสดงอย่างพี่มืดหรือว่าเคยไรเล่นเนี่ยผมก็จะให้เสียง ออกมาสดๆเลยนะครับว่าพี่มืดจะลงเข้าถ้ำเสียงก็จะก้องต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 ้องขึ้นมาเลยนะนี่
<chuckles> อ๋อช่วยแต่งเสียงให้ด้วย <chuckles> ที่ศูนย์สังคีต
เราจะใส่ให้ทันทีเลย อินอินไปกับกับการแสดงนะแล้วแล้วก็จะเป็น การให้เสียงการให้อะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราก็จะดูความเหมาะสมด้วย
ครับ
ไม่ใช่ให้จนเปลือกถ้าเปลือกมันก็จะเลอะ
พี่ พี่ศิขินทำอยู่กี่ปีนะครับที่ศูนย์สังคีตศิลป์
เอาว่าทำตั้งแต่ศูนย์เลิกอ่ะ
<chuckles> ตั้งแต่เริ่ม
ตั้งแต่ต้นจนจนจน
เริ่มจนเลิกเลยใช่ไหมครับ
จนเริ่มยังไม่ได้เลิกนะตอนนี้เข้าไปไปจัดที่หนึ่งแทนไง
ย้ายไปที่เอ่
อ่า
อ มูลนิธิคึกฤทธิ์ใช่ไหมครับใช่ครับสังคีตสรานรมย์
ใช่ฮะอ่า เดี๋ยวตอนนั้นก็จะก็เป็นส่วนหลังละใช่ไหมไอ้ส่วนที่เป็นศูนย์วิทยศิลป์มีข้อสังเกตที่ศูนย์สังคีตศิลป์และถ้าใครสังเกตดีๆเสียงที่ออกมาในวิดีโอทั้งหลายที่เป็นมาจากศูนย์สังคีตศิลป์
อ่า
สังเกตไหมว่าจะได้ยินมาปะเปี้ยมาตลอด เปี้ยตลอดเลยแม้แต่ว่าพี่มืดไม่มีไมโครโฟน สังเกตให้ดีนะฮะ
อ๋อ ของเรา
ก็ยังได้ยินเสียง
เราอัดแยกภาพกับเสียงแล้วเอามาซิงก์กันอีกทีหนึ่งหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับมันสมัยนั้นไม่มีระบบนี้
ฮะ
ใช่ไหมฮะสมัยนั้นไม่มีระบบไม่มีโปรแกรมตัดต่อไม่มีอะไรทั้งนั้นแล้วมันเป็นการสดนะฮะเป็นการสดไม่ว่าอย่างอย่างสังเกตไหมฮะพี่มืดจะเห็นว่าพี่มืดเนี่ย วิ่งเข้าไปหยิบไมโครโฟนเพราะพี่มืดไม่รู้ว่ามันดัง
อ่า
จริงๆแล้วการบันทึกเสียงมันดัง
ฮะ
การบันทึกวิดีโอมันดังนะ
แต่ว่าในห้องประชุมอาจจะไม่ได้ยินเท่าไหร่ครับ
ครับอ่าพอแล้วผมก็จะบอกว่าวิธีการทำงาน มันจึงขึ้นอยู่ที่ตัวผม นะครับเพราะผมเนี่ยจะมีสองระบบคือระบบ record กับ กระจายเสียงอยู่ข้างนอก
ถือเป็นตำนานเลยครับที่ศูนย์สังคีตศิลป์ครับ
ครับ เสร็จแล้วพอเวลาถึงเวลาทำงานเนี่ย ผมก็จะมอง record ตลอดเวลา นึกออกไหมฮะผมมอง record ว่าผมต้อง record ลง ลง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 เทปด้วยแล้วก็ส่งสัญญาณนี้ไปอัดวิดีโอด้วย
อ๋อ
นะตอนนี้พอผมจะมองเข็มอยู่ตลอดเวลาถ้าเบาผมก็จะเลี้ยงเห็นไหมฮะพอพอมันแรงผมก็ค่อยๆค่อยๆ
ครับ ก็คือเรา เรา mix อยู่ตลอดเวลาเลี้ยงตลอดเวลา
จะเลี้ยงอยู่ตลอดเวลา ถึงได้มีมี มีมีเสียงที่สมบูรณ์ทั้งที่ เราดูสิ ตอนที่พี่มืดพูดอยู่เนี่ย แต่ทำไมพี่ต้องวิ่งไฟฟ้าใหม่ผมพูดสังเกตนะฮะในนั้นใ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 นการแสดงจะมี
ซึ่งที่จริงแล้วนักแสดงไม่ต้องไปจับเลยเรามิกให้อยู่แล้วนะครับครับ
ถ้าไม่ต้องจับมันจะไม่รู้ไง แต่ว่าในห้องประชุมอาจจะไม่ได้ยินเพราะ ในห้องประชุมมี traffic เยอะ นึกออกไหมฮะมีมีคนเยอะแยะมากเสียงมันจะไม่เข้า
มีคนเยอะมีอะไรต่างๆ ครับ
แต่เสียงใน record นี่สวยมาก
ครับ
ทั้งหมดเนี่ยแล้วตั้งแต่ว่า จะประมาณสัก เอาละเก้าเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ละที่ดี นะไอ้สิบเปอร์เซ็นต์ก็จะมีอาจจะเรียกว่าพวกพวกสายรวมคอกแขกคอกแขกของวิดีโอแผ่นเสียงนะฮะประการแรกเลยถามว่าจะเอามาทำอะไรเอามาเก็บหรือว่าจะเอามาทำดิจิตอล
แปลงไฟล์เป็นดิจิทัล
ถ้ามาแปลงไฟล์นี่เราต้องต้องดูแผ่นเสียงก่อน มองแผ่นเสียงนี่รู้เลยครับว่าเสียงดีหรือไม่ดีเอาแค่มองก่อนนะเรารู้ใช่ไหม
ดูร่องดูความสะอาดดู
ดูไม่ต้องดูร่องมาดูแผ่นรู้เลย
ฮะ
อย่างคุณเล็กเนี่ยเขาเอามาบ่อยๆนะฮะผมบอกเล็กแผ่นนี้เสียงดีมากเล็กแผ่นนี้แย่มากจริงไม่จริงเดี๋ยวเราเปิดดู
ครับ
อ่าเพราะอะไรเพราะว่าเขาเล่นมาเนี่ยเข็มที่เขาเล่นเนี่ยมันหลังนั้นก่อนมันเป็นเหมือนตะปูนะ มันจะขูด
ฮะ
แล้วร่องเสียหมด
ร่องมันเสีย
นะแต่ถ้าผมอันนี้ไม่ค่อยได้เล่น แผ่นจะใส น้ำมันวับเลยดูให้ดีนะแผ่นจะใสมันวับเลยรับรองว่าแผ่นนี้ดีแน่นอนแล้วถึงแล้วมาเปิดดูโอ้โหนิ่งสวยมาก
ครับ แล้วเมื่อมาแล้วเราก็จะต้องทำทะเบียนก่อนเช็คสภาพมันก่อน
อันนี้มันคือถ้ามันถ้าเราจะเอามาเก็บมันก็ต้องทำทะเบียนแต่เรารับงานมา แล้วก็ต้องเอาคืนไปอย่างเนี้ย
อ๋อหมายถึงว่าแปลงให้ใช่ไหมครับ
นะเราก็ต้องเอามาทำเนี่ยแต่แล้วเราก็เอามาทำความสะอาดก่อน
ครับผม
นะล้างที่ฝุ่นล้างที่โคลนอะไรเนี้ย
ครับ
ให้สะอาดเช็ดให้สะอาดนะครับแล้วก็เอาไว้นะ
แล้วพวกนี้เป็นอะไรครับ
พวกนี้ก็เป็นเทปคาสเซ็ตอันนี้เป็นรายการสังคีตภิรมย์ที่ บันทึกเสียงที่ศูนย์สังคีตศิลป์ทั้งหมด ศูนย์ที่ศิลป์นะฮะอันนี้ศูนย์ที่ศิลป์อันนี้ผมเป็นคนทำเอง
มี สังคีตภิรมย์นี่คือมาจากเป็นรายการที่ศูนย์สังคีตศิลป์นะฮะ
เป็นรายการที่ศูนย์ที่ผมเป็นคนทำ
ครับมีสักกี่รายกี่กี่จำนวนเท่าไหร่ครับกี่มากน้อย
อันนี้นะฮะ
เป็นหลายร้อยหลายร้อยตอน
คือชุดถึงเป็นตอนนี้อันนี้เป็นเรื่องของคุณหมอนะแต่เป็นเรื่องเพลงที่ผมทำเนี่ยผมเป็นคนทำเพลง
ฮะ
เป็นคนบันทึกที่ศูนย์ที่ศิลป์นะฮะแล้วโดยที่คุณหมอเป็นคนจัด
อ๋อ
นะฮะแล้วก็ ประมาณได้อย่างนี้หาจะให้ดูไหมครับว่ามันมีหลักฐาน
แล้วแล้วอันนี้อันนี้เป็นอะไรครับ
อันนี้เป็นงานของคุณหมอทั้งหมดนะ งานที่ผมเข้ามาผมก็มาเจอแล้วอะ
ครับทั้งนั้น
ผมเข้ามาทำงานกับคุณหมอนี่ตอนปีห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งไอ้ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง
สิบสามปีแล้ว
สิบเก้าสิบสามปีห้าหนึ่งเนี่ยเข้ามาจับเพราะว่าผมเกษียณห้าศูนย์
<laughs> อ๋อครับ
ผมเกษียณห้าศูนย์แล้วก็ห้าหนึ่งก็เลยมาอยู่กับคุณหมอ
ครับ
ก็มาเห็นพวกนี้แล้วเนี่ยโอ้โหเห็นแล้วก็ปวดหัวเหมือนกันเราทำแบบผมก็มานั่ง นั่งทำตรงนี้ก่อน
ครับ
นั่งทำตรงนี้ก่อน
เอาแปลงพวกคัสเซ็ตก่อน
หาทำก็แปลงก็เสร็จแล้วก็แล้วก็มันก็จะไม่ได้มีงานนี่งานจะมีงานแผ่นเสียงไม่มากมาย งานแผ่นเสียงที่คุณหมอเก็บไว้ก่อนเนี่ย
ครับ
จำได้นะที่ที่คุณเนี่ย
จำได้ครับ
นั่นแหละมากมายขนาดไหนที่เราดูแล้วเราทำทั้งหมดอะ แล้วมันก็มีดีบ้างไม่ดีบ้างแต่ว่ามันมีเหตุผลว่าดียังไงไม่ดียังไงมันสามารถมองออก
<laughs> ตอนนี้เนี่ยเรายังไม่ได้แปลงทั้งหมดเพียงแต่ว่า
ไม่ทั้งหมดนะครับโอ
อะไรที่ต้องใช้งานก็จะเอาออกมาก่อนนะครับ
้ ผมบอกได้เลยว่าประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่ยังไม่ได้แปลง
นะ
นะฮะยังไม่ได้แปลง
ที่เป็นเพลงไทยสากลนะครับเป็นคาสเซ็ต
ฮะ เนี่ยมันจะเป็นอันนี้เป็นเพลงที่คุณหมอซื้อนึกออกไหม
ครับ
ก็เราก็เอามาทำด้วยจะทำผมก็จะใส่ถ้าผมทำผมก็จะใส่รหัส ลงไปด้วยว่ากล่องนี้มันของยี่ห้ออะไรอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเนี่ยมาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะทำด้วย
นี่ก็มีสังคีตสัมพันธ์
ในในใน ในรายการ
นี่จรัญมโนเพชรนะครับนี่เป็นกลุ่มของคาสเซ็ตทั้งหมดนะครับ
อ่า ถ้าก็ใส่มันทุกอย่างเลย
นี่ครับเพลงไทยสากลจากแผ่นเก่านะครับ
เพลงไทยสากล อ่า ไทยสากลจากอดีตเพลงไทยสากลจากอดีตเห็นไหม
เพลงไทยสากลจากอดีตเพลงไทยสากลจากอดีต
นี่ไงที่ว่าเพลงไทยสากลจากอดีตนะ
ครับ
อันนี้ทำเสร็จหมดแล้ว
ทำเก็บมาแล้วโอ้ก็อุ่นใจครับ
นะฮะเพลงไทยสากลจากอดีตนี่เสร็จหมดแล้ว
กลุ่มพวกนี้ได้แปลงไฟล์หรือยังครับ
นี่หากแปลงแล้ว
แปลงแล้วก็จะก็จะมีเครื่องหมาย
จะเขียนไว้เลยเนี่ยดิจิตอลเมื่อวันที่เห็นไหมผมจะทำอย่างนี้เวลาผมทำผมจะเขียนไว้ เนี่ยจะมีเครื่องหมายถูกเครื่องหมายอะไรพวกนี้นะฮะเนี่ย ที่กิ่งทองวันที่ที่สี่มิถุนายน เห็นไหมฮะเนี่ยเราจะเขียนนะ ส่วนมากที่อยู่ที่ราชสุดาที่จะทำหมดแล้วทั้ง
ครับเทปรีลเนี่ยเราสักมีสักกี่รายการนะครับที่พี่ศิขินทำไป
อ่า โอ้โหมันไม่ผมไม่ได้บอกเป็นรายการนะผมจะพูดเป็นเพลง
เป็นเป็นโอ้เหรอฮะเป็นจำนวนเพลง
เพราะว่าผมทำแล้วผมไม่ได้ผมไม่ได้ผมไม่ได้ลงทะเบียนว่าว่าอันนี้คือม้วนที่เท่าไหร่แล้วผมทำเสร็จผมก็จะเก็บเป็นเพลง นั้นเพลงเขาจะออกมาเยอะแยะหมดรวมไปแล้ว
อ๋อ
เวลานี้รวมเอาไปเอาไปรวมไว้ใน ในนี้ด้วยนะมาสี่พันกว่าเพลงอ่ะที่ว่าแต่ที่ว่าเสียหายอ่ะ
ครับแล้วก็ฮาร์ดดิสก์เราเกิดเอ่อมีเรื่องตื่นเต้นเมื่อวานที่เสียหาย
อ่าตื่นเต้นครับตอนนี้เผอิญเราก็มองแล้วเออมันแก้ปัญหาได้นะแล้วก็แก้มันขึ้นมาด้วยล็อกด้วยตัวมันเอง
อ่า การจะแต่งเสียงเพลงให้ดีนี้เราต้องรู้อะไรบ้างครับพี่
เออเราต้องมีตัวเป็นตัวของตัวเองก่อนเพราะว่าเสียงที่จริงๆมันเป็นอย่างไร นะอย่างธรรมชาติของเสียงเสียงฉิงชิงอย่างนี้ไปนะแล้วก็เสียงร้องมันเสียงร้องจะมีเสียงกลางเสียงต่ำเสียงสูงนะครับบางคนก็ชอบไปใส่ เอ็กเซนเข้าไปนะไปใส่ทุ้มให้มันทุ้มหน่อยอะไรเนี่ยมันอันผิดเนี่ย แต่แล้วออกมามันก็ต้องแตก แล้วก็ เสียงก็เสียหายไปแล้วก็ไม่สามารถจะจับได้ว่าเสียงคนนี้คือใครอย่างผมจะจำได้ผมจะจำได้หมดจะเป็นพี่สุรางร้องจะเป็นพี่ดวงเนตรร้องหรือว่าจะเป็นใครร้องเนี่ยอย่างนี้ผมเนี่ยผมจับผม ได้ยินถ้าผมรู้ทันที
แต่ว่าเราต้องจำเนื้อเสียงธรรมชาติของของทั้งคนและทั้งเครื่องดนตรีให้ได้ก่อนนะฮะ
ธรรมชาติครับ ใช่ครับของดนตรีแต่คนเนี่ยส่วนมากเราจำได้หมดในวงการเพราะว่าอัดกับผมมาก นึกออกไหมฮะมานั่งทำกับผมมาทำงานกันด้วยกันเนี่ยอย่างอย่างคุณสมานน้อยอะไรก็ดีเนี่ยแค่ได้ยินเสียงผมรู้แล้วคนนี้คือใคร
<laughs> อ่า
อันนี้ก็คือเป็นความจำที่อยู่ที่ของเรานะฮะแต่ว่าเราจำได้พับเนี่ยเมื่อเราได้ได้เสียงเข้ามาเนี่ย แล้วบอกโอ้ยเสียงนี้มันผิดเนี่ย มันเพี้ยนมันเพี้ยนไปมันสูงไปมันมันเทียมไปมันพูดมันมันแหลมไปมันสูงไปแล้วก็ก็ปรับลงมา
อืม ไม่ใช่เสียงเขาอา
โดย อี คิว อี คิว
หรือด้วย speed ด้วยที่มันผิด อาจารย์ถามว่าผิด
speed ด้วยครับ speed ด้วย speed แล้วก็ปรับได้เนี่ยอย่างเงี้ย speed ดึงดึงออกมาเนี่ยปรับ speed ได้เลยคุณดูเห็นไหมฮะ
นี่คือวิธีการเก็บไฟล์นะครับ
นี่วิธีเก็บไฟล์ครับเออ
ที่เพลงไทยเดิมที่เราแปลงแล้ว อันนี้
ครับที่แปลงแล้ว
อันนี้แปลงมาจากอะไรครับ
อันนี้ก็ก็ดูตรงนี้เลยฮะนี่ดูนะฮะ อันแรกมันชื่อเพลงนะครับอันที่สองจะบอกว่าเป็นบรรเลงหรือเป็นร้องนะครับ
ฮะ
ว่า ใคร
วงอะไร
มาจากไหนวงอะไร
เพลงอะไร
นี่ตรงนี้สำคัญนะคือมัน
C นี่คืออะไรฮะ
คาสเซ็ตนะครับแล้วคาสเซ็ต
อ๋อครับ
อันนี้แสดงว่าเป็นทะเบียนใช่ไหม ไม่
เคเอส คืออะไรฮะ
ก็ เค เอส ซี ก็เป็นเอ่อ เทปที่ขายตามตลาดไง
อ๋อ นี่คือรหัสของเขา
รหัสของเขาผมจะใส่ไว้แล้วก็
อ่า คนทำ
ทำเมื่อวันที่เท่าไหร่
อ่า เพราะฉะนั้นเอา
นี่
เอาใหม่ มันจะมีชื่อเพลง
ฮะ
ลักษณะเพลง
ฮะ
วง <coughs> ศิลปินอะไรวงแบบไหน
ฮะฮะ อ่าฮะ
รหัสคาสเซ็ต
ฮะ
แล้วก็
อ่า
วันที่ทำ
ครับ อ่าเอาเรามาดูตรงนี้บ้าง คุณทิพานี่นะฮะกาละเวกเล็ก
ครับ
เห็นไหมฮะคุณทิพาชื่นใจเป็นคนร้องถามว่าวงอะไรไม้แข็งเห็นไหมครับ
ครับ
จากที่ไหน สโมสรธนาคารกรุงเทพเขาเล่นเมื่อไหร่
อืม
ยี่สิบสี่มกราสามหก ทำมาจากไหนทำมาจากคาสเซ็ต นะ
อืม
ศิขินมันมีอย่างนี้ฮะตรงนี้มันจะมีมันจะมีอีกครับว่าทำมาจากอ่าฮาร์ดดิสก์ก็มีนะฮะทำมาจาก DAT ก็มีนะ มันทำมา DAT ก็มี
ใช่ แล้วเราคลิกเข้าไปดูครับพี่
อ่าที่มาดูเนี่ยนะฮะ อันนี้เพิ่งทำเมื่อเห็นไหมว่า เพิ่งทำเมื่อปีนี่เมื่อวันที่หกนี่เองเห็นไหมหกนี่เอง
หกเดือนสิบ
อ่ะเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยหกสี่นะครับ
ครับ
คุณเล็กเป็นของคุณเล็ก เขาต้องการจะทำเพลงเหนือทั้งหมด
อืมครับ
นะฮะเพื่อจะส่งแผ่นเสียงไปให้ทางคนเหนือเขา
ครับ
เป็นเพื่อนเขา
เดี๋ยวเราลองคลิกเข้าไปดูสิครับ ไฟล์มันเป็นแบบไหน
เดี๋ยวลองดูก่อนนะฮะว่าดูตรงนี้ก่อนนะซอเนี่ยซอหนุ่มเกี้ยว กันเนี่ยมันมีทั้งหมดแปดตอนเห็นไหมครับ ทำนองจับบุ นายน้อยนางคำร้อง ส่งปีสามเล่มเห็นไหมฮะ มาจากไหนมาจากแผ่นเจ็ดสิบแปด
แผ่น speed เจ็ดสิบแปด
เอส เอ็ม บี คือ
His Master Voice
เออมาแต่ว่าแล้วก็นี่ตัวตัวตัวรหัสนะฮะ แล้วก็มาที่ที่วันที่ที่ทำ
ครับผม
เนี่ยเห็นไหมข้อมูลจะเป๊ะเลยนะครับตอนนี้จะจะถ้าเปิดถ้าเปิดไปดู อันนี้เป็นเวฟ
อ๋อ เป็นเวฟ
เห็นไหมว่าเสียงแทรกเยอะ
ครับ
แสดงว่าแผ่นเนี่ยไม่ค่อยมีคุณภาพ